กูจะไปยังไง ดิฉันหัวใจจะวาย เนี่ย อย่างเงี้ยตลอดทาง อยากกินอีก อร่อยมากแต่ตังค์จะหมดแล้ว ชิมครบทุกร้าน ชิมจนอิ่ม Good morning โอไฮโอวันสุดท้ายของทริปนะคะ วันนี้แดดดีอ่ะ พอจะกลับแล้วแดดดีเชียว แผนเปลี่ยนอีกแล้ว เดิมว่าจะไปทาคายามะโรเวย์แต่ดูแผนที่แล้วก็ชั่วโมงหนึ่งจากตรงนี้ แต่ว่าเป็นชั่วโมงหนึ่งที่พอไปเสร็จ ต้องวกกลับมา ถ้างั้นเปลี่ยนแผนไป Shirakawago ดีกว่า ก็เท่ากับว่าเรา save ไปชั่วโมงหนึ่งไม่ต้องย้อนกลับมา เช้านี้เดี๋ยวเราไปเดินเล่นเมืองเก่าทาคายามะกันนะคะ แค่บ้านคนทั่วๆไป ยังน่ารักเลยอ่ะ มีคำว่าคาวาอี้คาวาอี้เต็มไปหมดเลย เรากำลังจะไปตลาดเช้ากัน แต่จริงๆก็ไม่เช้าอะไรแล้ว 8:30 ตื่นสายนิดหน่อยเพราะว่าเมื่อคืนนอนไม่ค่อยหลับ มันเป็นดอมอ่ะ คนข้างตดมันได้ยินเลยจริงๆ
Best cute.
อ๋อありがとうございます。
あ、誰か、ここか。あ、cute.
Thank you. โดนผู้ชายชมคิ้วหน่อยซื้อเลยอ่ะ กินอะไรดี ありがとうございます ใช่มาเลย เขาเหมือนเอาข้าวไปทำให้เละๆ เอาจริงนี่ไม่เคยรู้เลยว่าเมืองนี้คนไทยเที่ยวเยอะ เยอะมาก มากสุดเลยมั้งคือเหมือน แป้งไหม้ๆอ่ะมีดำๆสรุปคือเฉยๆนะ ไม่ทับใจเท่าไหร่แต่ว่าดีที่ได้ลอง เราเจอไอติมแบบนี้อีกแล้วอ่ะไอติมแบบนี้ แม่งเลย ดัง และอันนี้คัสตาร์ดร้านนี้ 250 เยน อร่อยจริง
First time?
First time alone, but many times here.
Driving? Oh,
<laughs> ありがとう。
Last year, go Thailand.
Uh-huh.
Bangkok, Ayutthaya and Phuket. Next month, Bangkok, Ayutthaya, Samet.
Samet. Samet is good.
Samet good.
Good.
Many Thailand people is very kindness.
Thank you.
Thank you.
Thank you. Bye bye. ก็จริงๆก็อิ่มแล้ว กินดังโงะกินข้าว กินพุดดิ้ง กินนี่อีก ชิม รสชาติแปลกๆอะ รสชาติแปลกๆมันคืออะไรวะ
クッキー。美味しいよ。
Thank you.
あと、うめえ。何でも頼む。
ลุงให้ชิมทุกอย่างเลยอ่ะ ไม่ได้ซื้อคุณลุงสักอย่างแต่ไม่กล้าบอกคุณลุงจ๋าตังค์หนูจะหมดแล้วหนูไม่สามารถจริงๆแต่มันก็อร่อยอยู่แต่หนูไม่มีตังค์แล้วเดินทางที่ได้เงินกองตังค์ไทยเต็มเลยเด้อ กาแฟกาแฟกาแฟ ดังโงะดังโงะดังโงะ ได้ยินเสียงหายใจดิฉันไหมคะทำไมมันเงียบอย่างนี้คะเงียบจริงๆมีคนอยู่ไหมอะ เงียบจริงๆ บ้านนี้ละกันดีใจมาก ตรงนี้ก็มีตลาดแต่เล็กกว่าแล้วก็ไม่ popular เท่าตรงนี้นะคะ มีแอปเปิล ชิมได้ไหม ขอชิมหน่อย หยิบแอปเปิลฟรีมากิน
何入っとるのと思って。ミルクらやろ。
เอออันนี้ลูกละ100เองอ่ะ อันนั้นลูกละ150คุณลุงดุจัง ลุงบอกเร็วเร็วเร็ว ตัดสินใจว่าเราจะไม่เข้านะ เรากลัวเรา เวลาเราไม่พอละ ต้องไปแล้วอะ 3.21 confirm 500 บาท 1,605 เยนเอาอีก เอาอีก เอาอีกแบงค์พันไปทุกใบ เครื่องไม่รับเลย แต่แบงค์500รับ ได้1,500ก็1,500โอเค มีเงินแล้วหนูมีเงินแล้ว Thank you ครบทุกร้านชิมจนอิ่มแล้วได้มานี่500 เยนประมาณ8ลูก Enter your space number 04 confirm ตรงนี้800 เยน ลงแล้วเห็นไหม ไปทางด่วน1,220 เยน วันนี้แดดร้อนมาก เมื่อวานหนาวมาก งงจุง กำลังจะออกเดินทางไป Shirakawago 40 กว่านาทีแต่ขึ้นทางด่วนนะ เพราะว่าเรารีบแล้วไป สงบดีจังเลย ไม่ชัดตรงนี้ นี่ใช่ไหมที่ต้องเคยไป ไม่ไหวรถเข้าไปข้างใน สวยจุงอู้ ตอนนี้กำลังมุ่งหน้าจาก Shirakawago ไปที่สนามบินนาโกย่านะคะ คืนนี้เราเดินทางกลับ flight เที่ยงคืนครึ่ง ตอนนี้เป็นเวลาประมาณบ่ายสามบ่ายสี่ ใช้เวลาเดินทางถ้าขึ้นทางด่วนเต็มที่เนี่ยประมาณ2ชั่วโมงนิดๆค่าทางด่วนจะอยู่ประมาณ 4,000 เยน คราวนี้เราเลือกอีกทางหนึ่งอาจจะใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมงบวกลบ แต่ว่าค่าทางด่วนถูกกว่ากันครึ่งหนึ่ง เหลือประมาณ 2,000 เยนแต่คราวนี้เนี่ยเส้นทาง ที่มันพามาที่เลี่ยงทางด่วนช่วงนี้นะคะ ค่อนข้างอันตรายนะ เพราะว่าเขาทำทางแล้วคือทางมันเป็นทางแบบ เลาะไปตามเขาตลอดทางเลยอะค่ะ แล้วบางช่วงทำทางมันเหลือเลนเดียว แล้วเราจะไม่เห็นเลย แล้วก็ บางช่วงอีกที่เป็นอุโมงค์ และอุโมงค์มันเก่ามาก คือมันแคบมาก คือเมื่อกี้สวนกับรถพ่วงอะไรทำนองอย่างเงี้ย คือ นี่แทบกั้นหายใจเลยเด้อ แต่วิวก็สวยมากเช่นกันข้างๆเป็นน่าจะเป็นเลคหรือเปล่า เป็นอะไรอะไม่รู้เหมือนกัน เนี่ยทำทางอีกแล้วอะแต่ปกติจะมีคนคอยกั้นคอยบอก แต่นี่มันอาจจะเพราะมันระยะมันยาวมากค่ะ เนี่ยมันทำทางเห็นไหม แล้วมันก็จะเหลือเลนเดียว แล้วก็ไปลุ้นเอานะเนี่ย ว่าจะเจอเพื่อนข้างหน้าหรือเปล่าเนี่ย อ่ะโอเค มี2เลนแล้ว อ้าว ไม่ใช่ เบี่ยง โอเค เนี่ยดีละ ข้างๆเป็นทะเลสาบ เป็นเขื่อน เขาเรียกว่าเขื่อนใช่ไหม นี่มั่วตลอดเลยจ้า เนี่ย จะเป็นทำทางอย่างเงี้ยค่ะ ตลอดทางเลย อันนี้ก็เหลือเลนเดียวไง เงี้ย แล้วกูจะไปยังไงอย่างเงี้ย เนี่ย อย่างเงี้ย แล้วกูจะไปยังไง แล้วกูจะไปยังไงเนี่ย อย่างเงี้ย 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 ทุกคน ขอบคุณค่ะ แล้วพี่มาเร็วสักขนาดนั้น พี่ ทุกคน ดิฉันหัวใจจะวาย โอ้ยตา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 ยไปทางด่วนดีกว่า เมื่อไหร่จะหมด หมดได้ยัง บางช่วงเนี่ยเป็นอุโมงค์แบบเนี้ย อุโมงค์เก่าๆ ถนนแบบขรุๆ แล้วคือมันมีพี่รถใหญ่แบบเมื่อกี้ เชียดมึงเบาๆหน่อยสิวะ ห่ากูตกใจ พอแล้ว จบการรายงาน เครียด สวย เรากลับมาฮาคายามะอีกแล้วเหรอวะ ไม่ใช่เมื่อวานปะ เมื่อวานเราวิ่งทางด่วนเนาะ แล้วก็แวะชมวิวตลอดทางจะถึงกี่โมงเนี่ย ช่วงซากุระ เมื่อกี้ เจ้าของแบบว่า แล้วเขาไปเล่นกับน้องเขาก็เลย พ่นใส่เราเป็นชุดเลยเราก็เลยซึมิมาเซงไทจิเดซึเขาก็เลยขอบคุณครับ กลับแล้ว เริ่มมืดแล้ว อยู่ที่จุดแวะพัก น่าจะเรียกว่าเมืองซากิหรือเปล่า ใกล้ๆจะถึงนาโกย่าละ มันมีอันเนี้ยไส้กรอก เห็นมีขายหลายร้านเลย นี่มันขึ้นชื่อเมืองนี้ ซึ่งอร่อยมาก recommend นะคะ แล้วเมื่อกี้ไปกดกระชาปองมา มันคือ500 เยนคือลุ้นมาก ฉันได้แอเรียลมีความสุข เราเลือกเบอร์นี่ พอ30มีนับเวลาถอยหลังได้แบบ อะไรเงี้ยร้อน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  เมื่อกี้ GPS บอกว่าอีก 2 กิโลให้เลี้ยวซ้ายใช่ไหม แล้วก็ traffic congestion ahead และเราก็ไม่คิดว่ามันจะ congest ขนาดเนี้ย ติดยาว 2 กิโล เข้าเมืองอีกแล้ว ตื่นเต้นชิบป่งเลยเนี่ยตอนนี้เราอยู่ใจกลางเมืองนาโกย่าแล้วค่ะ บรรยากาศบนทางด่วนต่างกันกับตอนอยู่บ้านนอกอย่างสิ้นเชิง รถเยอะ ไม่กล้าห้าวเลยจริงๆ นี่ขับช้ามาก สงบเสงี่ยมมาก แยกเยอะ รถเยอะกลัวหลง ถึงแล้ว อยู่ที่เมืองโทโกนาเมะเมืองแมวกวัก น่ารักอยู่หมดตูดแล้ว ได้แต่มอง Thank you. ตายไปแล้ว
Please proceed to gate 18.